มาพูดคุยเรื่องน่าสนใจกับ HalaMadrid เดี๋ยววันนี้จะคุยเรื่องอะไรไปดูกันเลยครับ HalaMadrid ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเดินทางไปถึง หนึ่งพัน sub พร้อมๆกันนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้มาอัปเดตข่าวนะครับ แต่ว่าจะมาพูดคุยกันเรื่องน่าสนใจในนัดชิงโคปาเดเลกับพี่ๆบาร์เซโลนานะ ที่ตอนนี้แนวรุกของพี่ๆทั้งลามินยามาลและลาฟินยาเนี่ยร้อนแรงมากเลยนะครับผม ตัดสลับมาที่ฝั่งมาดริดของผม ทั้งตัวรับแบ็คทั้งสองฝั่ง ฟานกาเซียกับท่านมหาเทพลูคัสบาสเกซ ผมก็ได้แต่ยิ้มแห้ง ซึ่งที่ผ่านมาแบ็คทั้งสองฝั่งเราก็พอจะได้รับรู้กันแล้วนะ ว่าฟอร์มดีจนอยากจะยกนิ้วให้เลยนะครับผม โดยทางฟานกาเซียนั้นน้องเองเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยถนัดเกมรุกนะ เพราะว่าก็มีคลิปหลุดออกมาตอนที่มีนัดหนึ่งอะที่น้องจะทำเกมรุกอะ แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามวิ่ง press เข้ามา น้องก็เกิดอาการลนหรือกลัวหรืออะไรก็ไม่รู้อะก็คือส่งบอลคืนให้ตะลือ แต่ณจังหวะนั้นอะคือกองหลังอะ คือขึ้นมาสูงแล้วถึงจะเกือบจะถึงกลางสนามแล้วตะลือก็เลยคืนบอลแล้วก็สั่งให้วิ่งทำเกมรุกไปข้างหน้านะ เหมือนฟานกาเซียเนี่ยแกลนๆแล้วก็กลัวๆแล้วก็เหมือนแบบจ้องจะทำแต่เกมรับอย่างเดียวเลยนะ ทีเนี้ยเรามามองว่าการที่แกจ้องทำเกมรับเนี่ย แกเล่นดีหรือเปล่า แกก็ไม่ได้เล่นดีนะในเกมรับอะ่ะ ทีนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกัน ให้น้องเนี่ยมันรักษามาตรฐานนะ เกมรุกก็ไม่ได้ดี เกมรับก็ไม่ได้ดีอ่ะ ก็เออ ก็ทรงๆอ่ะ มันลุ้นไหมล่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็ตัดมาที่ฝั่งหนึ่งเป็นท่านมหาเทพลูคัสบัสเกวสนะ พอเอ่ยชื่อถึงลูคัสบัสเกวสนี่คือ อยากจะเอาตีนก่ายหน้าผากเลย คือมหาเทพลูคัสอ่ะ ฉายามหาเทพแต่ละทีมอ่ะมันไม่ได้ได้มาง่ายนะ แต่คือทีมเราเนี่ยลูคัสบัสเกวสเนี่ยได้ฉายามหาเทพอ่ะ ซึ่งโดยแต่ดั้งแต่เดิมแล้วโดยกำเนิดแกเนี่ยท่านมหาเทพอ่ะเขาเล่นเป็นปีกโดยธรรมชาติ แต่ทีนี้พออายุเยอะขึ้นอ่ะเขาก็ต้องถอยลงมาเล่นแบ็คนะ ต้องเล่นเกมรับมากขึ้น เกมรุกก็ไม่ค่อยได้แล้ว แต่ด้วยความที่เป็นปีกธรรมชาติอ่ะแกก็ทำเกมรุกได้ แต่ แกจะคอยจะตัดในนะ แบบสัญชาตญาณปีกอ่ะ ปกติแล้วแบ็คอ่ะมันควรที่จะไปสุดแล้วก็เปิด cross เข้ามานะ การ cross เนี่ยมันไม่มีเลยจากลูคัสบาสเกวสแล้วก็ฟานกาเซียนะ คือลูคัสบาสเกวสเนี่ยแกจะไม่ไม่ไม่ cross เลย แล้วก็ฟานกาเซียเนี่ย cross แต่ cross ไม่ได้ลุ้นอ่ะ แล้วท่านมหาเทพ แกก็เน้นบุก พอแกบุกปุ๊บ เกมรับ แกด้วยความที่แกไม่ใช่แบ็คอยู่แล้วอ่ะ แกก็จะเน้นตัดเกม พอทีนี้เดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาตามมานะ เพราะว่าปีกของทั้งสองฝั่งเขาแม่งโคตรเร็วเลย พอหันมาทางแบ็คซ้าย เกมรุกก็ไม่ได้ เกมรับก็ไม่ดี พอหันมาทางแบ็คขวา ก็มุ่งแต่จะรุกตัดในอย่างเดียว ไหนจะต้องรับมือทั้งลาฟินยาและก็ลามินยามานอีก บอกได้คำเดียว อย่าให้โดนเป็นโหล เละหนึ่งเรื่องที่จะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความสุดยอดของตีโบกูตัวนะ คือเชื่อว่าตีโบกูตัวเนี่ยเป็นโก คนหนึ่งที่ถูกพูดถึงน้อยมากนะ เหมือน underrated อะทีมเราอะเรารู้ดีว่ากูตัวฝีมือขนาดไหนนะ แล้วก็ได้เห็นแล้วว่าการขาดหายไปของกูตัวเนี่ยทำให้แบบทีมอะเสียหายขนาดไหนนะ เชื่อว่า ในอนาคตอะถ้ากูตัวได้แขวนสตาร์ทที่นี่หรือไม่ก็ได้ย้ายออกไปอะ มาดริดอะ อาจจะเจอแผลอีกแผลนึงนะ ซึ่งตรงเนี้ยจากการที่โทนี่โค้ชหายไปอะ มันก็เป็นแผลใหญ่อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเสียติโบกูตัวไปอีกอะ ซึ่งมองไปที่ลูนินก็ไม่ได้นิ่งพอ แล้วก็มองไปที่น้องโกมือสามก็ไม่มีประสบการณ์ คิดว่ามันจะต้องเป็นแผลใหญ่แน่ๆแหละ ส่วนในนัดโคปาเดเล ไม่ว่าผลจะออกมาจะเป็นยังไง ผมก็อยากให้ลุ้นกันนะครับผม เชียร์ให้สนุกนะ แล้วหวังว่า ทีมผมจะทำผลงานได้ดี หากทีมพี่ๆทำผลงานดี ผมหวังว่าอย่าให้ยิงผมเยอะ ครบโหลอะไรอย่างงี้นะ อาย แฟนๆทีมอื่นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ส่วนแฟนๆชุดขาว เข้ามาคอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แต่ถ้าพี่ไม่ชอบ ก็ขอบคุณครับ